สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ วันนี้อยู่กับน้ำตาลอีกเช่นเคยค่ะ ที่ YouTube Channel วรทิพย์แทรกเตอร์ค่ะ ขายรถแทรกเตอร์มือ 2 และอุปกรณ์ต่อพ่วงจังหวัดกำแพงเพชรนะ วันนี้ก็วันที่ 19 นะคะ พฤศจิกายน 2564 เรามีรถแทรกเตอร์นะคะ ยันมา EF 393T มาแนะนำพี่ๆนะคะ เดี๋ยวหนูจะเริ่มรีวิวกันเลยสำหรับตัวนี้นะคะ EF 393T ค่ะ 39 แรงม้าจากค่ายยันมาจดทะเบียนปีพศ 2561 ค่ะ ปี 61 มีเล่มทะเบียนพร้อมเลยนะคะ สภาพรถสวยๆเลยนะ ตัวนี้สภาพรถสวยๆเลย มีการเก็บสีในส่วนของกระทะล้อนะคะ ทั้ง4ด้านนะคะ ในส่วนของตัวรถเป็นสีสันเดิมๆเนาะ มีการเก็บสีในส่วนของกระทะล้อแล้วก็ด้านท้ายนิดหน่อยนะคะ ที่เหลือเป็นสีสันตัวรถเดิมๆเลยนะคะเดี๋ยวเราให้ดูเนาะ ตัวนี้นะคะ จดทะเบียนปี 61 มีเล่มทะเบียนพร้อมเลย หน้าไมล์อยู่ที่ 1,970 ชั่วโมงการทำงานค่ะ 1,970 ชั่วโมงการทำงานเนาะ ตัวนี้รถสวยพร้อมลุยเลยนะคะ เบาะหลังคา เนียบเลยนะคะ เบาะไม่มีรอยฉีกขาดนะคะ ในส่วนของหลังคาไม่มีรอยแตกรอยรั่วนะ ตัวนี้มาพร้อมอุปกรณ์ 2 ชิ้นค่ะ ใบมีดดันดินหน้าอย่างที่เห็นเนาะ อุปกรณ์ด้านหลังเป็นหางตัดหญ้าของใหม่เดี๋ยวหนูขึ้นรูปให้ชมนะ อันนี้เดี๋ยวพาชมหน้าไมล์กันก่อนนะคะ อันนี้เลย หน้าไมล์ตอนนี้อยู่ที่ 1,974 ชั่วโมงการทำงานค่ะ 1,974 ชั่วโมงการทำงานไม่แท้ไม่เดิมแน่นอนนะคะ ในส่วนของอุปกรณ์ด้านหลังทางร้านเรานะคะ ติดตั้งไว้ให้เป็นหางตัดหญ้าค่ะ เดี๋ยวหนูขึ้นรูปให้ชม เป็นหางตัดหญ้าตามนี้เลยของใหม่เลยนะคะ ยี่ห้อ WT นะคะ ก็ตามรูปเลย ใบมีดดันดินหน้านะคะ อุปกรณ์ด้านหลังเป็นหางตัดหญ้าของใหม่นะคะ เอาไปตัดหญ้าในไร่ในสวนนะ ได้เป็นของใหม่มือหนึ่งเลย ตัวนี้รถสภาพพร้อมใช้งานค่ะ ระบบการทำงานทุกจุดนะคะ ใช้งานได้ตามปกติเลย ไม่ว่าจะเป็น PTO ไฮดรอลิกยกขึ้นลงหน้าหลังใช้งานได้ตามปกติ ไฟติดทุกดวงนะคะ เช็คสภาพแล้วพร้อมส่งออกเลยตัวนี้ สภาพดีนะ ตัวนี้สภาพดีเลยนะคะ EF 393T จากร้านวรทิพย์แทรกเตอร์นะคะ แล้วก็คัดรถสวยๆมาให้อย่างแน่นอนนะ ตัวนี้มีการเก็บสีในส่วนของกระทะล้อทั้ง4ด้าน ในส่วนที่เป็นสีขาวนะคะ สีสันอื่นๆก็เป็นสีสันเดิมเนาะ ตัวรถที่เป็นสีแดงนี่เป็นสีสันเดิมเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังราคากันบ้างนะคะ ตัวนี้ราคาอุปกรณ์ตามที่หนูแจ้ง ใบมีดกับหางตัดหญ้าของใหม่ ราคาอยู่ที่ 330,000 บาทค่ะ 330,000 บาท ราคานี้พร้อมส่งฟรีทั่วไทยทุกจังหวัดไม่บวกค่าขนส่งเพิ่มแล้วนะคะ 330,000 บาท ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจก็ทักมาพูดคุยต่อรองราคากันได้ค่ะ ที่เบอร์โทรศัพท์ 087-573-4727 ID Line น้ำตาล 2611 อยากได้รูปคลิปวิดีโอเพิ่มเติมหรือว่า location ของร้านนะคะ ทักมาได้เลยที่ ID Line นี้นะคะ ทักมาที่ Line แล้วไม่มีใครตอบก็โทรมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ด้านล่างนี้ค่ะ 087 นะคะ ร้านตั้งอยู่ที่ตลาดท่ามะเขืออำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชร เปิดทุกวันนะคะ 365 วัน ไม่หยุดวันเสาร์อาทิตย์ ไม่หยุดวันนักขัตฤกษ์อยากมาชมสินค้าของจริงหน้าร้านก็มากันได้ตลอดเลย หรือจะจองออนไลน์กันก็ได้นะคะ โอนมาจำมาจอง 1-2 หมื่นเนาะ ส่วนที่เหลือเก็บเงินปลายทางพร้อมรับรถสำหรับวันนี้เดี๋ยวหนูจะขอจบคลิปการรีวิวไว้เพียงเท่านี้ค่ะ แล้วเดี๋ยวมาพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ